มันก็ไม่พังเนาะ ก็ทนดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันเนาะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมขวัญ ทราเวลแมน และสโลแกนประจำช่องก็คือ คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมจะมารีวิว รีวิวอะไรเหรอ นี่เลยครับ power bank ครับ และ power bank ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อ eloop ครับ แล้วทำไมต้องมารีวิว ก็คือสาเหตุที่ผมต้องมารีวิวเนี่ยนะครับ ก็คือผมซื้อยี่ห้อนี้เนาะ อันเนี้ยผมใช้นานแล้วครับ ใช้มาประมาณสักสองปีครับ ทนมากๆ และอีกอย่างคือสาเหตุที่ผมต้องมารีวิวคือ มันเกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่คือมันยังทนและมันยังใช้ได้ ผมเลยจึงเอามาแนะนำให้ทุกท่านเผื่อทุกท่านสนใจ power bank ที่มันถึกทนอึด นี่เลยครับ eloop ครับ ของใหม่ใครๆก็รีวิวกันนะครับ ผมเลยครับ รีวิวจากการใช้งานจริงเลยนะครับ มีบาดแผลมานะครับ ก็คือผมขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ความเร็วก็ประมาณสักร้อยนึงนะครับ และ power bank มันร่วงครับ กลิ้งไปกลางถนนเลยครับ โชคดีนะรถไม่เหยียบอะถึกทนอึดมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู power bank อันนี้นะครับ มันก็มีบาดแผลนะครับ นักรบต้องมีบาดแผลเนาะ เกิดจากการใช้งานแล้วเกิดที่มันร่วงกลางถนนด้วยนะครับ เรามาดูรอบๆกันเนาะ อันนี้ครับก็คือ power bank ยี่ห้อ eloop นะครับ สองหมื่น มิลลิแอมป์ครับ รุ่น e14 นะครับ ที่เห็นไอ้ปุ่มๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันบูบี้หรือเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากก็คือผมใช้กระเป๋าครับ แล้วเวลาผมใส่ผมสวมไว้ตลอดเนาะ แล้วเวลาผมกดปิดเงี้ยครับ มันก็เลยเกิดเป็นรอยบุ๋มเนาะ power bank ของ eloop เนี่ยนะครับ ก็คือตัว material เนื้อวัสดุเนี่ย มันเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นผสมกับเนื้อพลาสติกนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกล้วนๆเนี่ยครับ สงสัยไปเที่ยวแล้วครับ โชคดีนะครับที่มันเป็นเหล็กนะครับ มันก็เลยทนเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเรียบๆเนาะ ก็คือเขาจะมีแค่เป็นตัวหนังสือที่เขาสกรีนบอกไว้นะครับ ว่าเป็นความจุอะไรต่างๆนะครับ ก็คือ input หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ส่วน Output มีสองช่องนะครับ ช่องแรกก็คือ ห้า โวลต์ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนช่องที่สองก็จะเป็น ห้า โวลต์ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ ขนาด capacity ก็คือเป็นขนาดของ power bank เนี่ยนะครับ ก็คือ สองหมื่น มิลลิแอมป์ครับ ส่วนเขาจะมี fix ไว้เลยนะครับว่าเป็น for mobile and device นะครับ ก็คือใช้สำหรับมือถือและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ห้ามนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะครับ ส่วน ยู เอส บี นะครับ ช่องแรกที่ผมบอกไปแล้วเนาะก็คือช่องแรก ห้า โวลต์ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ครับ ส่วนช่องที่สองก็คือ ห้า โวลต์ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ครับ ส่วนด้านนี้เนาะก็จะเป็นปุ่มนี่ครับ ก็จะมีไฟโชว์ขึ้นมาเนาะว่าแบตของเรายังเหลืออีกเท่าไหร่เนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไมโคร ยู เอส บี สำหรับเสียบชาร์จ power bank นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นตัวหนังสือที่เขาสกรีนไว้นะครับว่าคือ for mobile phone iPhone iPad เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ แล้วก็ Game Player นะครับ สามารถใช้ได้เนาะ แต่ก็คือห้ามนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือดัดแปลงต่างๆนะครับ ห้ามเลยนะครับ ออเซนคืออะไร ออเซนก็คือเป็นแบรนด์ที่เขา rebrand มาใหม่นะครับ ก็คือเป็นแบรนด์เดียวกับ eloop นะครับ แต่ก็คือเขาก็ป้องกันลูกค้าสับสนเนาะ ก็เขาก็จะพิมพ์ว่าออเซนแล้วก็เป็น slash แล้วก็ eloop นะครับ เพื่อป้องกันลูกค้าสับสน ความที่จริงมันก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่สับสนเนาะ ส่วนทั้งสองด้านก็ไม่มีอะไรนะครับ เรียบๆ ที่ผมมารีวิวจากการใช้จริงนะครับ ผมเป็น user เนาะ คือผมผ่านประสบการณ์มาก็คือ มันจะมีรอยเยินหน่อยนะครับเนี่ยครับ ด้านนี้ ด้านนี้ครับ แล้วก็ด้านเนี้ย ส่วนด้านข้างมันก็จะเงงๆหน่อยนะครับ วิ่งความเร็วมาร้อยนึงอะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาร้อยนึงอะหล่นกลางถนนเลยครับ มันทนมาก นี่แหละครับ สาเหตุว่าทำไมผมต้องมารีวิวให้ทุกท่าน เพื่อทุกท่านเป็นการตัดสินใจว่าอยากจะหา power bank ที่มันถึกทนอึดนะครับ นี่เลยครับ ยี่ห้อ eloop ครับ ตอนนี้นะครับ ผมเห็นในร้านช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ราคาแค่ไม่กี่ร้อยบาทเนาะ แต่อันเนี้ยผมซื้อมานาน ซื้อตอนที่มันออกมาใหม่ๆนะครับ ใช้มาสองปีกว่าทนมากๆอ่ะ จะหา power bank ที่ทนกว่านี้ครับ ผมว่ามันไม่น่าจะมีแล้วนะ power bank ของ eloop เนี่ยนะครับ นอกจากความถึกทนแล้วนะครับ หลายคนก็ยังสงสัยว่า power bank สองหมื่น มิลลิแอมป์มันจะชาร์จได้กี่ครั้ง สำหรับตัวผมนะครับ ชาร์จมือถือของผมนะครับ ได้ประมาณ หก ครั้งเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ของการเดินทางได้เลยนะครับ power bank ของ eloop นะครับ เขาก็ถือว่าทำมาดีเลยนะครับ ก็ไม่ได้ว่าหนาเกินไปบางเกินไปนะครับ แล้วก็คือถึกทนพกพาสะดวกนะครับ เหมาะแก่การเดินทางเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ผมแค่มารีวิวแล้วก็เป็นการตัดสินใจให้ทุกท่านนะครับ เพื่อทุกท่านหา power bank ที่มันอึดถึกทนนะครับ นี่เลยครับ ยี่ห้อ eloop ครับ ผมแค่มารีวิวเฉยๆเนาะ แต่ถ้าเกิด eloop จะเป็นสปอนเซอร์ให้ผมก็ได้นะครับ ผมล้อเล่นนะครับ แต่จะเป็นสปอนเซอร์ให้ผมจริงๆ ผมก็ยินดีนะครับ ปัจจุบันนะครับ power bank อันนี้นะครับ ผมยังใช้งานอยู่นะครับ ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวผมเองผมยังไม่เชื่อเลยครับ ว่ามันร่วงจากถนนแล้วมันยังใช้งานได้ดีขนาดนี้ครับ ผมว่านะครับ มันโอเคที่สุดแล้วครับ ทนที่สุดแล้ว power bank ที่ผมเคยเจอมาครับ อึด ทึก ทน confirm เลยครับ คลิปนี้นะครับที่ผมทำขึ้นมาก็เป็นการรีวิว ให้ทุกท่านเห็นถึงความ ถึกทน ให้ได้รับรู้ถึงประสิทธิภาพของ power bank ยี่ห้อของ eloop นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนดูไม่มากก็น้อย คลิปต่อไปนะครับ ผมจะรีวิวหรือผมจะทำอะไรติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมรีวิวแค่นี้ครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย